ในวัดปากน้ำ ในวัดปากน้ำก็มีวัตถุมงคลมากมายครับผม มีนาฬิกา รุ่นแพงๆเนาะ ก็จะมีพระพุทธรูป โลหะเก่าเนาะ พระพุทธรูปโลหะเก่า องค์สวยมากครับ ก็มี ลายพระองค์ ตรงนี้ก็ พระบูชาหลวงพ่อ บ้านแหลมเนาะตรงนี้เนาะ หลวงพ่อบ้านแหลม ตรงนี้ก็ จะเป็น พระพุทธชินราช วัดศรี วัฒนา มหาธาตุเนาะพิษณุโลก องค์สวยมากครับ ตรงนี้ก็เป็นพระนาคปก พระก็มีแต่องค์สวยๆ มีดหมอ มีดหมอด้ามงาช้างเนาะ ตรงนี้เป็น มีดหมอด้ามอาคม วันนี้ก็พามาชมวัตถุมงคลเนาะ ในวัดปากน้ำ ตรงนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อวัดปากน้ำ ตรงนี้ก็จะเป็นลูกแก้วครับผม ลูกแก้วสวยงาม ลูกแก้วมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยครับผม องค์นี้ก็จะสวยมากครับผม สวยมากๆเลย มีเครื่องลายคามสวยๆทั้งนั้นครับผม วันนี้พามาชมแบบใจเย็น สวยๆทั้งนั้น ชมพระโคสวยๆ พาชม แบบยาวๆเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพระพุทธมหามุนีเนาะ องค์สวย พาชมแบบ ยาวๆครับผม พาชมนาฬิกาด้วยเนาะ รุ่นเก่าๆทั้งนั้นมีราคาทั้งนั้นครับผม สวยงาม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพระประจำวันครับ แล้วพระแม่กวนอิมด้วยเนาะตรงนี้เนาะ พาชมแบบ ยาวๆแล้วก็ ชมแบบ ชัดๆครับผม ก็ขึ้นไปดูทุกชั้นครับผม ก็จะสวยๆทุกชั้นเลยครับผม มีแต่องค์สวยๆทั้งนั้นครับ สวยงามมากครับผม วิวสวยครับข้างบน ฝั่งตรงข้ามตรงนี้ก็จะเป็นวัดจันทร์ครับผม วัดจันทร์นี่ก็สวย ตอนนี้เป็นวัดจันทร์ครับผม ก็ฝากรับชมเลยครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ครับ